ถุงนี้คือสตังรูค่ะทุกคนตังรูนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ8 บาท เขาไปทำอะไรมาเนี่ยป้านาถไม่เข้าใจ ป้านาถไม่เข้าใจว่ามันเป็นอะไรข้างใน เหมือนเขาไปชุบอะไรมาหรือเปล่าเนาะ เห็นไหมทุกคนว่าไหม เนี่ย เพราะเหรียญเขาเก่าเหรียญเขาชำรุดอะค่ะ เหรียญเขาชำรุดเหรียญเขาสึกแล้วเสียงก็ยังไงอะ อันนี้เป็นที่สงสัยอยู่เป็นสงสัยอยู่คนเดียวเลยแหละบ่นอยู่เนี่ยว่าคืออะไรเขาไปล้างเนาะ เหรียญเก่าแล้วค่ะเหรียญผุแล้วแต่เขาไปล้างเนี่ยบุ๋มหมดแล้วกินข้าวเนื้อ ถ้าอย่างนี้คงไม่ใช่เหรียญปลอมหรอกนะคะเหรียญแต่เขา เหมือนล้างแล้วก็ไปชุบสีอะ เดิมๆคืออันนี้ อันนี้คือเดิมๆ อันนี้คือเดิมๆ เนี่ย งงเนาะทุกคนว่างงไหมเหรียญนะคะปกติป้านาถรับซื้อเหรียญละ8 บาท สตังรูทองแดงและสตังรูนิกเกิลนะคะรับซื้อ8 บาทค่ะ ท่านใดต้องการขายนะคะต้องการขายก็ถ่ายรูปนะคะ ลงมาใต้คลิปอะค่ะ ถ่ายรูปส่งมาใต้คลิปนี่เป็นเหรียญชำรุดเอ๊ยยังไงเนาะเขาล้างเขาใช้อะไรล้างทำไม เป็นการบ้านให้ทำอีกแล้ว ค่ะ โอเคนะคะต้องการขายก็นั่นแหละทักมาเลยตามที่ขั้นตอนที่บอกนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ